โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณหลายค่ะ ทุกใดเราจะเท่าทุ่งหน้าเฮาเนาะ ทุ่งเขาทุ่งหน้า
บ่มีรถอยู่ของบ้าน
อืม แต่ว่าบ่ถึงกับหนาวพี่น้อง แต่ว่ากะลม อากาศพอดีว่าไป
บ่มีรถอยู่ของบ้าน
บ่ใช่หลายแล้วเดี๋ยวอีหลาไปกินบ่ได้
อ๋อ
อืม แต่ว่าบ่ถึงกับหนาวพี่น้อง แต่ว่ากะลม อากาศพอดีว่าไป อันนี้แกงอุจจาระเหล็กพริก ป่นกบลืมใส่บ่ลืมใส่พริกพี่น้อง พริก
บ่ได้ใส่
คือบ่ใส่สิกินอีหยังมื้ออื่น อืม บ่ได้ใส่แล้ว
บ่มีหยังใส่
อุ้ย
เพิ่งจากปาง
พี่น้อง อากาศลม สมัยก่อนน่ะเพิ่น ได้พี่น้องมาเด้อ กินข้าวแล้วยายดวนก็สิ ป่นกบพี่น้องเออ นี่ ยังก็ แกงอุจจาระเหล็กพี่น้องเอ้ยผัก อันนี้แกงอุจจาระเหล็ก บอก ปลาทั้งหมดมันไม่อะ รสอย่างเดียวพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องหอดหน้าแล้วหอดหน้าแล้ว กินข้าวง่ายบาดกินข้าวง่ายก่อนลง นี่มื้อนี้ยายดวนกินข้าวกับ เพิ่นเอิ้นหากัน เกี่ยวข้าวพี่น้องซุมื้อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วหาบ่พอแล้ว
แม่งอยู่แถวบ้าน
ทุกใดเราจะเท่าทุ่งนาเฮาเนาะ ทุ่งเขาทุ่งนา เพิ่นเอิ้นหากัน เกี่ยวข้าวพี่น้องซุมื้อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วหาบ่พอแล้ว
แม่งอยู่แถวบ้าน
มาพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแล้วยายดวนก็สิ
บ่มีรถอยู่ของบ้าน บ่ได้ใส่
อืมคือบ่ใส่สิกินอีหยังมื้ออื่น อืม บ่ได้ใส่อีกแล้ว
บ่มีหยังใส่
อุ้ย
เพิ่งจับปาง
หอด
ใส่น้ำมาอยู่
อืม โอ้ ปนกบพี่น้องเออ นี่ ยังก็ แกงอุจจาระเหล็กพี่น้องเอ้ยผัก สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องหอดหน้าแล้วหอดหน้าแล้ว กินข้าวง่ายบาดกินข้าวง่ายก่อนลง นี่มื้อนี้ยายโดนกินข้าวกับ ปนกบพี่น้องเออ นี่ ยังก็ แกงอุจจาระเหล็กพี่น้องเอ้ยผักพี่น้อง อากาศลม
บ่มีรถอยู่ของบ้าน
สิขึ้นมาแตหนาหน้ายายด่วนมาเศร้าได้เหมือนพอบ้านว่าคือได้มาแต่เศร้าแท้พันน่ะ <laughs> มื้อนี้ยายด่วนเก่งมื้อนี้ยายด่วนมาพ่อปักพริกพ่อปักพริก บ่ให้หลายแล้วเด้ออีหลาสิกินบ่ได้
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นหากัน เกี่ยวข้าวพี่น้องซุมื้อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วหาบ่พอแล้ว
มีอยู่แถวบ้าน
หอด
ใส่น้ำมาอยู่
อืม โอ้ สมัยก่อนน่ะเพิ่น อืม แต่ว่าบ่บ่ถึงกับหนาวพี่น้อง แต่ว่าก็ลม อากาศพอดีว่าไป
เออ สองสามตัว กับอีปู
บ่ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องหอดหน้าแล้วหอดหน้าแล้ว กินข้าวง่ายบาดกินข้าวง่ายก่อนลง นี่มื้อนี้ยายโดนกินข้าวกับ มากินกับพ่อบ้าน ต้องแทบใส่พริกครับพี่น้อง
บ่ได้ใส่
อืมคือบ่ใส่สิกินอีหยังมื้ออื่น อืม บ่ได้ใส่อีกแล้ว
บ่มีหยังใส่
อุ้ย
เพิ่งจับปาง
บอก ปลาทั้งหมดมันไม่อะ รสอย่างเดียวพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะ มาพี่น้องมาเด้อกินข้าวแล้วยายดวนกะสิ บอก ปลาทั้งหมดมันไม่อะ รสอย่างเดียวพี่น้อง มาพี่น้องมาเด้อกินข้าวแล้วยายดวนกะสิ มากินกับพ่อบ้าน ต้องแทบใส่พริกของพี่น้อง อันนี้แกงอุจจาระเหล็ก สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องหอดหน้าแล้วหอดหน้าแล้ว กินข้าวง่ายบาดกินข้าวง่ายก่อนลง นี่มื้อนี้ยายดวนกินข้าวกับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องหอดหน้าแล้วหอดหน้าแล้ว กินข้าวง่ายบาดกินข้าวง่ายก่อนลง นี่มื้อนี้ยายดวนกินข้าวกับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องหอดหน้าแล้วหอดหน้าแล้ว กินข้าวง่ายบาดกินข้าวง่ายก่อนลง นี่มื้อนี้ยายดวนกินข้าวกับแซ่บพี่น้อง ทุกมื้อกินข้าวตั้งแต่พระบ่คันมาบิณฑบาตหิว มื้อนี้อยู่บ้านบ่มีเอากินเท่ากันอืม แซ่บ กินข้าวขอบคุณค่ะ อันนี้แกงอุจจาระเหล็ก หน่อย
เป็นน้ำลายรู้
อืม โอ้ ปนกบพี่น้องเออ นี่ ยังก็ แกงอุจจาระเหล็กพี่น้องเออผักข้างเคียงก็มีมะเขือ แล้วก็ นี่ หมากกระถินพี่น้องอืม อืม กินกับพ่อบ้านพี่น้องเอ้ยพ่อบ้านเขาก็อยู่บ้านบ่มีเอากินเท่ากันอืม แซ่บ กินข้าวขอบคุณค่ะ เพิ่นเอิ้นหากัน เกี่ยวข้าวพี่น้องซุมื้อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วหาบ่พอแล้ว
มีอยู่แถวบ้าน
ปนกบพี่น้องเออ นี่ ยังก็ แกงอุจจาระเหล็กพี่น้องเอ้ยผัก เพิ่นเอิ้นหากัน เกี่ยวข้าวพี่น้องซุมื้อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วหาบ่พอแล้ว
มีอยู่แถวบ้าน สองสามตัว กับพี่ปู
มา มันก็มาเขือเนาะ
บ่มีรถอยู่ของบ้าน บ่มีรถอยู่ของบ้าน
สุขได้เราจะเท่าทุ่งนาเฮาเนาะ